สิบเหรียญรุ่นเก่ายอดนิยม เหรียญหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลน หลวงปู่ไข่อินทัสโร วัดบพิตรพิมุขวรวิหาร วัดเชิงเลน แขวงจักรวรรดิ เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพ อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ด้วยเป็นพระเกจิอาจารย์ ผู้สร้างพระปิดตา เนื้อผงคุกรักที่มากด้วยพุทธคุณ นอกจากนี้ยังจะสร้างวัตถุมงคล พระอรหังกีบบัว เคลือบและไม่เคลือบ เครื่องรางเช่น ตะกรุด ผ้าประเจียด และรูปถ่าย อย่างไรก็ตาม วัตถุมงคลของหลวงปู่ไข่ ที่ได้รับความนิยม มีราคาเช่าบูชากันสูงมาก โดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรก จะสร้างประมาณ ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งคณะศิษย์ขออนุญาตจัดสร้าง เนื่องในโอกาส อายุวัฒนมงคลครบหกรอบ เจ็ดสิบสอง ปี แต่จำนวนการสร้างน้อยมาก กล่าวกันว่าประมาณ เจ็ดสิบสอง เหรียญ เท่ากับจำนวนอายุ ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ มีหูห่วง ด้านหน้าเหรียญ เป็นรูปเหมือนหลวงปู่ไข่ นั่งขัดสมาธิเต็มองค์ ด้านบนรูปเหมือน มีอักขระยันต์ ด้านหลังเหรียญเรียบ ไม่มีอักขระยันต์ หรือตัวอักษรใดๆทั้งสิ้น ด้วยจำนวนการสร้างที่น้อย ทำให้เหรียญแท้ หาชมได้ยากมาก เหรียญหลวงพ่อบ่าย วัดช่องลม หลวงพ่อบ่ายธรรมโชโต วัดช่องลม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม พระเกจิอาจารย์สายแม่กอง วัตถุมงคลของท่าน ได้รับความนิยมจากบรรดานักสะสม นิยมพระเครื่องเป็นอย่างมาก สำหรับเหรียญรุ่นแรก สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เป็นเหรียญปั๊มเนื้อทองแดงผิวไฟ และเนื้อทองแดงกระไหลทอง ด้านหน้าเหรียญ เป็นรูปหลวงพ่อบ่ายครึ่งองค์ ขีดตรงบ่าคมชัด ล้อมรอบด้วยช่อรวงข้าว ด้านบนลงยันคมชัด ขอบเหรียญปั๊มกระบอก มีร่องรอยการแต่งขอบ ทั้งด้านซ้ายขวา ด้านหลังเหรียญเป็นอักขระโขง ใต้อักขระเป็นตัวเลข พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญรุ่นนี้ แบ่งออกเป็นสองบล็อกคือ บล็อกแตกตรง พศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด กับบล็อกไม่แตก อักขระคมชัด ปัจจุบันหายากมาก และยังไม่พบของปลอมเลียนแบบ เหรียญหลวงพ่อชุ่ม วัดท่ามะเดื่อ หลวงพ่อชุ่มจันทโชโต อดีตเจ้าอาวาสรูปแรก ของวัดอุทุมพรธาราม หรือวัดท่ามะเดื่อ ตำบลสวนกล้วย อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี พระเกจิที่มีพุทธาคมเข้มขลัง ผู้สร้างตำนานปาฏิหาริย์ปราบผี จนชาวบ้านให้ความเลื่อมใสศรัทธา ในอดีตบริเวณวัดท่ามะเดื่อเป็นป่ารกร้างน่ากลัวชาวบ้านเล่าขานกันว่ามีผีดุเมื่อเดินผ่านหน้าวัดจะถูกผีหลอกเป็นประจำท้ายที่สุดหลวงพ่อชุ่มใช้วิทยาคมปราบผีปีศาจทั้งหลายจนหนีกระเจิงสร้างความร่มเย็นเป็นสุขแก่ชุมชนแห่งนี้ทั้งนี้เหรียญหลวงพ่อชุ่มวัดท่ามะเดื่อรุ่นแรกจะสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสามเป็นเหรียญรูปไข่ด้านหลังเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อชุ่มครึ่งองค์ซ้อนวงกลมสองชั้นด้านในวงกลมล่างเป็นโบสอนระบุพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสามขอบเหรียญด้านหน้าเป็นอักขระขอมล้อมรอบวงกลมส่วนด้านบนมีหูเชื่อมด้านหลังเหรียญเขียนเป็นอักขระด้านล่างเขียนไว้เป็นที่ระลึกเหรียญดังกล่าวได้รับการยอมรับและเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก เหรียญหลวงพ่อฉุย วัดคงคารามหลวงพ่อฉุยพระเกจิชื่อดังจังหวัดเพชรบุรีวัตถุมงคลของท่านล้วนเป็นที่นิยมแสวงหาโดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกที่สร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้าได้รับการยกย่องให้เป็นเหรียญอันดับหนึ่งและหนึ่งในเบญจภาคีเหรียญที่มีค่านิยมสูงในหมู่นักสะสมพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศลักษณะเป็นเหรียญปั๊มหูเชื่อมรูปไข่เนื้อทองแดงรมดำแม่พิมพ์ด้านหน้ารอบเหรียญแกะลวดลายดอกไม้และโบประดับอย่างงดงามตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อฉุยครึ่งองค์ห่มจีวรลดไหล่พาดผ้าสังฆาติภายในโบจารึกอักษรไทยด้านบนซ้ายว่าพศ ด้านบนขวาว่าหกห้าด้านล่างซ้ายว่าพระสุวรรณและด้านล่างขวาว่ารณมุนี ส่วนแม่พิมพ์ด้านหลังเป็นยันห้าคายันกระบองไขว้ ในยันรอบนอกเป็นอักขระขอมอ่านว่านะโมพุทธายะตรงกลางยันเป็นอักขระขอมอ่านว่าสะแยกออกเป็นสองพิมพ์คือบล็อกโมมีไส้ และบล็อกโมไม่มีไส้ โดยสังเกตที่ตัวอักขระขอมคำว่าโมถ้ามีขีดขวางตรงกลางคือบล็อกโมมีไส้ถ้าไม่มีคือบล็อกโมไม่มีไส้ด้วยพุทธลักษณะที่งดงามและพุทธคุณเป็นเลิศปรากฏจึงนับเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม เหรียญหลวงพ่อกลั่น วัดพระยาหลวงพ่อกลั่นธรรมโชตูวัดพระยาติการามตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระเกจิชื่อดังในอดีตเกียรติคุณความแก่กล้าในสัพพวิชาคมได้รับการกล่าวขวัญจนถึงปัจจุบันพระเครื่องและวัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสกไว้ล้วนเป็นที่ปรารถนาโดยเฉพาะเหรียญเสมารุ่นแรกซึ่งเป็นเหรียญหลักยอดนิยมของวงการพระในปัจจุบันเหรียญหลวงพ่อกลั่นรุ่นแรกเรียกว่าเหรียญเสมาพิมพ์หลังคอบิดสร้างเมื่อปีพศสองพัน สี่ร้อยหกสิบเก้า วัตถุประสงค์เพื่อบูรณะพระอุโบสถวัดพระยาที่ชำรุดทรุดโทรมลักษณะเป็นเหรียญเสมามีหู ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อกัน นั่งขัดสมาธิอยู่บนตักขาสิงห์ล้อมรอบด้วยอักขระนะโมพุทธายะตำหนิที่ควรพิจารณาคือด้านหน้าตาคมชัดลึกปลายหางยอหญิงที่ชื่อวัดแตกเป็นสองแฉกกระหนกด้านบนขวาของเหรียญใต้เลขหกมีเนื้อเกินออกมาส่วนด้านหลังเหรียญตรงกลางเป็นยันต์ด้านล่างเขียนว่าที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถเก็บยอดยันตรงกลางเป็นตะขอที่มาของชื่อพิมพ์เขาบิดยันด้านหน้ามีคำว่าปฏิสังขรณ์มีเส้นรอยแตกยันหลังคำว่าอุโบสถมีเส้นซ้อนมองดูคล้ายสาระอิจำนวนการสร้างทั้งหมดเพียง สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญปัจจุบันเหรียญรุ่นนี้หายากมาก เหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา หลวงพ่อจาดคังคสโร หรือพระครูสิทธิสารคุณพระเกจิเรืองวิทยาคมแห่งวัดบางกระเบาอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีในยุคสงครามอินโดจีนวัตถุมงคลของท่านล้วนเป็นที่นิยมสะสม โดยเฉพาะเหรียญหลวงพ่อจาดที่ได้รับความนิยมสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ลักษณะเป็นเหรียญกลมมีหูเชื่อมจะสร้างเป็นเนื้ออัลปาก้าและเนื้อทองแดงด้านในเหรียญตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อจาดครึ่งองค์หันหน้าตรงขอบเหรียญเขียนว่าปีที่เจ็ดสิบแห่งอายุไข พระครูสิทธิสารคุณวงเล็บจาดด้านหลังเหรียญเป็นรูปพระปิดตาล้อมรอบด้วยดอกบัวใต้พระเขียนคำว่าเจริญลาภปัจจุบันเป็นเหรียญที่หายากและยังไม่พบของปลอมเลียนแบบมากนัก เหรียญหลวงพ่อพิธวัดฆะมังหลวงพ่อพิธพระเกจิชื่อดังแห่งวัดฆะมังตำบลฆะมังอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรการสืบค้นประวัติไม่ปรากฏฉายานามทางสงฆ์เป็นศิษย์สืบสายธรรมจากหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรสร้างสุดยอดเครื่องรางของขลัง ที่มีประสบการณ์พุทธคุณเลื่องลือกันไปทั่วอาทิตะกรุดมหารูดขี้ผึ้งวิเศษอย่างไรก็ตามวัตถุมงคลหลายรุ่นที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันคือเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพิธรุ่นปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปใบมะยมมีหูห่วงจะสร้างเนื้อทองแดงด้านหน้าขอบเหรียญเป็นจุดไข่ปลาล้อมรอบตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อพิธนั่งขัดสมาธิเต็มองค์ใต้รูปเหมือนเขียนคำว่าหลวงพ่อพิธด้านหลังไม่มีขอบตรงกลางเป็นยันต์อักขระโบราณเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ด้านพุทธคุณมากมายทุกวันนี้ราคาเช่าในปัจจุบันค่อนข้างสูงมาก เหรียญหลวงพ่อดิ่ง วัดบางวัว พระเกจิที่ได้รับการยกย่อง พระครูพิบูลคณารักษ์หรือหลวงพ่อดิ่งคังคสุวรรณโน อดีตเจ้าอาวาสวัดอุสาภาราม บางวัว อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ในห้วงที่ยังมีชีวิต ท่านสร้างวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยม จากบรรดานักสะสมมากมายหลายรุ่น โดยเฉพาะเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรก เนื้อทองแดง สร้างเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เมื่อคราวได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูเจ้าคณะแขวง พร้อมทำบุญอายุวัฒนมงคล ครบ หกสิบเอ็ด ปี ลักษณะเป็นเหรียญกลมรูปไข่ ด้านหน้าเหรียญยกขอบโดยรอบ ตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อดิ่ง หันหน้าตรงครึ่งองค์ มีอักษรไทยกำกับโดยรอบว่า พระครูพิบูลคณารักษ์ เจ้าคณะแขวงอำเภอบางปะกง วัดอุสาภาราม ฉะเชิงเทรา มีตำหนิที่เส้นโค้ง ด้านบนใบหูด้านขวาและซ้าย กึ่งกลางลำคอจะมีขีดไขว้ รูเครื่องหมายบวก มีเม็ดไข่ปลาสามจุด ที่ไหปลาร้าขวา ประคตซ้ายเส้นล่างสุด ปลายแตกออกเป็นสองแฉก ด้านหลังเหรียญ ตรงกลางเป็นยันต์ ภายในบรรจุอักขระของว่า มีมานาอาอุ ล่างสุดเป็นปีพศที่สร้าง ที่คำว่าพศ มีเส้นแตกที่ตัวสอสลา เป็นทางยาวขึ้นไปด้านบน ขอบยันซ้ายมือ เป็นเส้นเกยกัน วัตถุมงคลหลวงพ่อดิ่ง เล่าขานกันปากต่อปาก เล่าขานกันปากต่อปาก ถึงพุทธคุณอันยอดเยี่ยม ครบถ้วนทั้งด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย คงกระพันชาตรี ปัจจุบันเหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อดิ่งหายาก ส่งผลให้สนนราคาเช่าหาบูชา ขยับขึ้นสูงตามไปด้วย เหรียญหลวงพ่อเต๋ วัดสามง่าม หลวงพ่อเต๋คังคสุวรรณโน พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง แห่งวัดสามง่าม อารัญญิการาม อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม เจ้าตำรับเครื่องรางของขลัง กุมารทองอันโด่งดัง วัตถุมงคลที่ได้รับการยอมรับ ในวงการพระเครื่องคือ เหรียญหลวงพ่อเต๋รุ่นแรก สร้างเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก โดยคณะศิษยานุศิษย์ร่วมกับวัดอารัญญิการาม วัดสามง่าม จังหวัดนครปฐม ขออนุญาตจัดสร้างขึ้น ด้านหลังเหรียญ เป็นรูปหลวงพ่อเต๋ ห่มจีวรเฉียงบ่า ปลายสังฆาติแตก เป็นเหรียญปั๊มตัดโบราณ ด้านบนมีหูเหรียญ ด้านล่างมีอักขระโบราณ อักษรลึกคมชัด ด้านหลังเหรียญ เป็นพระพุทธรูปปางลีลา มีเส้นแซมตรงส้นเท้า ใกล้ฐานดอกบัว มีอักขระโบราณห้าตัว ล้อมรอบองค์พระ เหรียญหลวงพ่อเต๋รุ่นแรก เท่าที่พบมีเนื้อทองแดง เนื้อเงิน ปัจจุบันเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมาก และมีของปลอมเลียนแบบ ค่อนข้างใกล้เคียง เหรียญหลวงพ่ออี วัดสัตหีบ พระครูวรเวทมุนี หรือหลวงพ่ออีพุทธสโร เกจิอาจารย์ชื่อก้องแห่งภาคตะวันออก จังหวัดชลบุรี หลวงพ่ออี สร้างพระเครื่องรางต่างๆไว้มาก ทั้งตะกรุด เสื้อยันต์ เหรียญ พระปิดตา รวมทั้งเครื่องราง ปลัดขิกที่มีชื่อเสียงมาก ส่วนเหรียญยอดนิยม คือเหรียญหลวงพ่ออีรุ่นแรก รูปไข่เนื้อทองแดง ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ลักษณะเหรียญ ด้านหน้าเหรียญ มีรูปหลวงพ่ออี ด้านขวาเขียน พระอุปัชฌาย์อี ด้านซ้ายวัดสัตหีบ ด้านหลังเหรียญเขียนว่า ที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูป และพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม โดยมียันอยู่ตรงกลาง เหรียญรุ่นนี้เป็นที่นิยม ราคาเช่าสูง ปัจจุบันหายาก ถูกใจกดไลค์ โปรด subscribe ข้างล่าง ขอบคุณ